ลำดับต่อนี้ไปพอบรรดายท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงตั้งใจฟังคำอธิบายสักครู่หนึ่งเป็นว่าสำหรับท่านนักปฏิบัติใหม่ให้ตั้งใจตามนี้นะอันดับแรกค่อยเลื่องความสงสัยของตอนเองสุกก่อนเพราะการปฏิบัติเพื่อกรรมฐานเนี่ย มันมีอารมณ์ไม่เหมือนกับอารมณ์ธรรมดาอันนี้จะต้องรู้เพเวลานี้เราตั้งใจปฏิบัติในด้านของทิปยจุคิยานแล้วก็มโนมยิทธิก็จงเข้าใจว่าคำว่าทิปยจุคิยานนี้แปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิเขาไม่ได้หมายความลูกตาเป็นทิเมื่อตาของเราหลับ มันไม่สามารถเห็นอะไรได้แต่ที่รู้มันได้คือใจเป็นทิพย์คำไมยานมันก็แปลว่าความรู้นี่คำมรูเุกคำที่พิย,ยานก็หมายความาาาว่าถ้าอยากาสมาธิของเราเลวจัดแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพอ,อยังมีทิพย์ได้มันก็เป็นแค่มีความรู้สึกถูกต้องยังไม่เห็น ถ้าสมาธิเราดีขึ้นมานิดหนึ่งไอ้ความรู้สึกถูกมันกลายเป็นภาพปรากฏขึ้นกับใจเห็นภาพถ้าสมาธิดีมากรือปรันาญาณดีมากมันจะเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสที่เห็นทางใจไม่ทางตานี่คำว่าเห็นในที่นี้ก็ตาใสอารมณ์ดีตอนนี้ก็คนที่รับฟังท่างที่นักปฏิบัติเก่านักปฏิบัติใหม่ คือว่ารมดีที่เราเห็นชัดเจนแจ่มใส <c oughs> นั่นก็ต้องอใสยเหตุนี้เหมือนกันหมดทั้งเก่าและทั้งใหม่ทั้งกุมารมเหมือนกันคือนหนึ่งจงทิ้งอุปกิิล์เส้ยหมดคำว่าอุปากิเลสนี่มันิสกิตยุง่งมีความท่านนงตนว่าเราดีคิดว่านี่เรามันดีแล้วเลิศแล้วคนอื่นสู้ไม่ได้ แล้วก็มองดูความขคนอื่นทําผิดเห็นว่าเขาชั่วคอยตาําหนิติเตียนคนโน้นติเตียนคนนี้ว่าคนนั้นด่าคนนี้แต่ใบตัวที่ทํามันดีอย่างนี้พระพุทธเจ้าจะเรียกว่าปะกิเลสอุปะแล้วเข้าไปเข้าไปแล้วไกลมันกิเลสเือก้าวควความชั่วของจิตคือจิตเดินก็ไปหาความชั่วนั่นเอง นี่เราเห็นเลยว่าถ้าเราดีจริงๆแนละ้วเราก็ไม่ติคนอื่นถ้าเราติคนอื่นก็แสดงว่าเราอย่างเลวดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชาวบ้านชาวเมืองโคดา่าพระองค์ทั้งเมืองไปที่ไหนก็ถูกด่าที่นั่นถูกทินทาที่นั่นการดา่าการนินทาเขาว่ากันต่อหน้าแต่ว่าองค์สมเด็จพระบรมศา,าสดาก็าไม่ทรงโต้ตอบ ลับสอนบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายว่าเธอจงอย่าสนใจในคํานินทานและสันเสริญนั่นถือว่าคํานินทานก็ดีคําสันเสริญก็ดีเป็นโลก,กธรรมดาคือหมายความว่าถ้าเราเกิดมาในโลกนี้เราไม่พ้นคํานินทานและก็ไม่พ้นคาสันเสริญให้เราก็ไม่ดีเพราะคำสันเสริญเราก็ไม่ชั่วเพื่อคำนินทาน ถ้าเราดีเขาติว่าชั่วเราก็ไม่ชั่วไปตามปากเขาพูดถ้าเราประพฤติเลวเขาเขาสนเสริมว่าดีเราก็ไม่ดีไปตามคำเขาพูดเราจะดีหรือเราจะชั่วอยู่ที่ใจตัวเองอยู่ที่การประพฤติปฏิบัตินี่คนที่ดีจริงๆถ้าไม่ติใครแต่ว่าการยกย่องให้กำลังใจก็คนย่อมมีอยู่ ว่าการที่เขาทำชั่วเขาทำเลวแต่คนทุกคนมันไม่อยากชั่วคนทุกคนมันอยากแต่ดีแต่ที่ท่าั่วดก็กดที่เป็นอก,กุศลกรรมกรรมเดิมมันให้ผลฉะนั้นยังไม่มีไรจะหน้าตําหนิติเตียนกันอันดับแรกขอทุกท่านจงตั้งใจคิดว่าขึ้นชิว่าการตําหนิติเตียนเสื่อกันเห็นว่าคนนั้นไม่ดีนี่เลวจะให้พ้นไปจากกิต ถ้ารวมจิตยังมีอยู่อย่างนี้จึงคิดว่าเรายังเลวอยู่ก็พยายามนับเสียที่ว่าทุกคนเขาต้องการดีแต่ที่ดีไม่ได้เพราะกรรมที่ไปอกุศลมันชีน้นามันชักนํามันบังคับเขามีกรรมที่ไปอกุศลนาบังคับให้ทําชั่วเราก็อย่า่อยชั่วไปเขาด้วยเพราะเป็นการไม่สมควรน,นี่อย่างหนึ่งที่พระพุทธเจ้าถือเป็นปกิเลส รวมความว่าจงอย่าสนใจกับจริยาของบุคคลอื่นเขาจะดีมันเรื่องเขาดีเขาจะชั่วมันเรื่องเขาชัว่วแต่เราบังคับใจของเราอยู่ไม่ได้ความดีเป็นปกติก็แล้วกันนี่อารมณ์อย่างนี้ขอาบรรดาทุกท่านต้องทรงอารมณ์ให้ได้และราการที่สองทุกคนจงละปริโกละสาวลีเพื่อปริโก คำบริโภคคือการกังวลด้วยการห่วงใยต่างๆทั้งหมดในขณะที่เจริญสมาธิจงอย่ามีกับเราเลยในเวลาที่ตั้งใจเจริญสมาธิจงคิดว่าเวลานี้เราไม่มีอะไรทั้งหมดทรัพย์สินบุคคลภายนอกจากตัวเราที่เนื่องเชื่เราไม่มีแล้วแม้แต่ร่างกายของเรามันยังจะพังเรายังไม่ห่วงนี่มันตายช่เวลานี้ก็ช่างมันที่เกี่ความตายเราห้ามไม่ได้เกิดมาเพื่อตาย ถ้าพร้อมที่จะตายเวลานี้ก็เชิญอย่างเร็วที่สุดตายเวลานี้ไปสวรรค์ถือไปเป็นเทวดาในขั้นต่ำที่สุดอารมอย่างกลางไปเป็นพรมถ้าจิตมานิยมโลกก็ปณิพันธ์เลยตัดสินใจตัวนี้ได้ให้มันจริงๆและรายการต่อไปตั้งใจทรงสินให้มันดีเรื่องศินนี่มีความสำคัญมากถ้าศินไม่ดีอะไรมันก็ไม่ได้ เพื่หนึ่งตั้งใจรักษาศีลจะไม่ยยโยงส่งเสริมแม่บุคคลอื่นทําลายชีวิตกันถือว,ว่าเราจะไม่ทําลายชีวิตของบุคคลอื่นไม่กล่งแกล้งบุคคลอื่นและไม่ยังไม่ยุให้ชาวบ้านเขาทําลายชีวิตกันและก็ไม่ยินดีเมื่อบุคคลหรือคนอื่นทําลายชีวิตกันแล้วทั้งคนและสัตว์นะสองจะไม่ยึดถือทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นมาเป็นของตนได้ตนเอง และก็จะไม่ยุให้ชาวบ้านยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของคนอื่นและก็จะไม่ยินดีเมื่อชาวบ้านยื้อแย่งทรัพย์สมบัติกันแล้วแล้วก็สามเราจะไม่กล่าวเราไม่จะกล่าวว่าจาไม่จริงด้วยตนเองและก็จะไม่ยุให้ใครกล่าวว่าจาไม่จริงและก็จะไม่ยินดีเมื่อกล่าวว่าจาไม่จริงแล้วและก็สี่ ใจไม่ประพฤตินอกใจเพราะว่าทำลายความรักของบุคคลอื่นด้ตนเองนี่เรียกว่าการมารมแล้วก็ไม่ยุโยง,งส่งเสรมบุคคลอื่นว่าทำการมารมนีเ,เป็นเ,เรียกว่าเป็นการละเมิดจริยาของความรักและก็ไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นละเมิดจริยาือความรักแล้ววงความว่าการรักษาสินทุกสิขาบทตามหน้าที่ของเราหนึ่งจะระมัดระวังสินไม่ทำลายสินได้ตนเองทุกข้อ และก็สองไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทําลายศินและก็ไม่ยินดีื่อบุคคลอื่นทําลายสินแล้วการรักษาสินต้องรักษาสามขั้นแบบนี้สําหรับนักปฏิบัติที่เรียกว่าู้โยคาวประจรถ้่หลังจากนั้นไปอง,งปค์สมเด็จพระจุวินวรก็ส่งแนะนําว่าต้องระง,งับนิวรห้าอย่าให้เป็นเจ้าหัวใจของเราได้ในขณะที่ทรงสมาธินี จะต้องเป็นคู่ชนะนิวรณ์ห้าถ้าชนะนิวรณ์ห้าได้เม่ือไราจิตเป็นฌานเมื่อน,นั้นเมื่อจิตเป็นฌานได้เม่ือไราจิตกระลมก็เป็นทิ์ไอ้ความไม่ผองใสการนี่ทาอะไรไม่ได้เพราะมันเป็นธาตของนิวรณ์ห้านิวรณ์ห้าคือหนึ่งรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ อันนี่ในขณะที่จะเรินสมาธิจะต้องไม่มีในจิตของเราเบ็งขดัดมันช่วระยะเวลาเล็กน้อยเดี๋ยวมันจะตายก็มันรู้ไปแต่พระอริยะทึ่เป็นพระอรหันต์รือว่าอนาคามีเขาตัดได้ตลอดชีวิตเหมนเป็นไรทุกวินาทีไม่กวนใจเขานี่เราจะใช้เวลาสันส้นๆในขณะที่จะเรินสมาธิเนี่ยคือไม่สนใจกร,รูปสวยเสียงพระกลิ่นหอมนุอร่อยสัมผัสระวางเ นี่ต้องไม่มีในเวลาที่จะเริยนสมาธิและปรายการที่สองอารมณ์ความโกรธความยาบาทดที่มีอยู่แล้วต้องทิ้งไปเสเลยระหว่างนี้ย่ามันมีให้มันเป็นพระอริยะที่โชคราวมันไม่เป็นจริงอ่ะทำวางใจอย่างพระอริยะหมายความเราไม่โกรธใครมัละแต่ความโกรธมันปรากฏขึ้นมาเอ,อ้กูให้อภัยมันพักหนึ่ง แล้ต่อไปในขณะที่ทําสมาธิตัดความง่วงอย่าให้มีในใจมันยังง่วงมันจะตายให้มันรูปป้ไปช่วยระยะเวลาไปเดี๋ยวเดียวจะตายก็มันเชิญมันอยากตายให้มันตายช่อเวลานี้จะไม่ยอมแพ้ความวง่วงถ้าจิตคิด,คดอย่างนี้ได้จะน,นั่แหละและข้อดีสามอุทจกักุกุจจะอารมณ์จะต้องทรงตัวเราจรักษาอารมณ์อย่างไรให้มันทรงอย่างนั้นภาวนาว่าอย่างไงให้จิตมันอยู่อย่างนั้น กำหนดรูล้ลงให้ใจเขาออกแบบไหนต้องทำอย่างนะั้นจะไม่คลาดและข้อที่ห้าจงอย่าสงสัยขององการปฏิบัติคืออารมณ์ที่เป็นคิิย์น่ะมันมีอารมณ์ไม่เหมือนอารมณ์เดิมมันจะมีความรู้สึกขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้เรื่องมาก่อนจงอย่างนี้จงอย่าคิดว่าเป,ป็นอุปาทานไอ้คำว่าอุปาทานเนี่ยใช่กันมันถูกไม่รู้จกักภาษีภาษาอะไรอุขขาปาทานนี่อุาปาทาน ถ้าจิตอยู่ในสมาธิมีคำว่าปาทานมันไม่มีเพราะอารมณ์เพราะาอารมณ์สมาธิมันบังคับในขณะที่โซงสมาธิจิตอยู่จิตจะไปน,นึกเอาเองไม่ได้นอกจากสมาธิมันจะบอกจริงๆต่างความเป็นจริงต้องมั่นใจในความรู้สึกที่เราเกิดขึ้นในเวลานั้นแต่ว่าไอ้ความรู้สึกเพ่าอะไรจะเกิดนะเราจิตเวลานั้นเราเป็นท่ายของนิวรณ์หรือารารชนะนิวรณ์ นี่ต่อน,นี้ไปก็สําหรับนักปฏิบัติใหม่ที่ยังไม่ได้ก็คือให้รู้จักคำภาวนาเพราะวันคำภาวนานี้ใช้คำภาวนาวันละมะพทะเวลาให้ใจเข้านึกวนาาันละมะเวลาให้ใจออกน้าพระทะให้มันอยู่แค่นี้นะอย่า,าจิตไปสนใจอะไรอื่นทั้งหมด ไม่ต้องไปคิดอยาไปคิดอยากรู้อยากเห็นไอ้ตัวอยากรู้อยากเห็นนี่เป็นนีวรเป็นพระจ้ากูจะตอนนี้ตัวที่จะรู้ใจเห็นจริง,รงๆนะมันเป็นเวลาที่มีคนเข้าไปแนะนําเวลาที่คนได้ยินเสียงกรี๊ดกันมามีมีปรากฏว่าคนไปนั่งคน,นาภนี่ตอนนี้ทุกคนหยุดคำภาวนาเสียและก็ไม่สนใจกระลหลงใจเขาออกลอยใจสบายสบาย ถ้าผู้แนะนำเขาแนะนำว่ายัางไงตัดชิ้นใจไปตามนั้นทันทีแล้วก็ให้มีรู้สึกเป็นความรู้สึกเป็นไปตามนั้นเลยนะแล้วหลังจากนั้นเขารู้สึกว่าผู้แนะนำเขาเห็นว่าอารมณ์ใจเราเริ่มเป็นทิพย์เขาก็จะาถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีอะไรขงหน้าทนบ้างถ้าจิตมันนึกว่ามีอะไรตอบทันทีอย่ายัง่งถ้ายั้งแล้วก็ถ้าสงสัยนิดเดียวเป็น,นีวันที่ห้า อาจิตมันว่ามีก็มีก็าถามว่าผู้หญิงหรือผู้ชายจิตมันนึกออกผู้หญิงก็ผูผ้หญิง,ญงจิตมันมีความรู้สึกองผู้ชายผู้ชายถ้าท่านได้ไปเห็นก็ตอบเลยแต่ว่าบางท่านที่ทรงอารมณ์ดีท่านเห็นทันทีนะแล้ว่าชัดเจนแจ่มใสคนที่ทรงอารมณ์มาดีไม่ได้นีก่กว่าพอดีได้มั่งก็มีความรู้สึกถูกต้องถ้ามีความรู้สึกถูกต้องถ้าพูดสอนเขายืนยันสองสามคำ ว่าถูกต้องเวลานี้จิตจะเริ่มเป็นฌานขึ้นมาไอ้สิ่งที่เรานึกรู้แต่มันไม่เห็นไม่เกิดเป็นภาพในเราเขึ้นมาอาจจะยังไม่ชัดเจนแจ่มใสนักตอนนี้เรียกว่าทิิอุญยานเป็นวินชาสามต่อมาเขาแนะนําให้ขึ้นพะจุลามุนีเจรีสถานข้อขึ้นไปได้ตอนนี้เป็นฌานสีแล้วเป็นนิิญญาที่เรียกว่มามโนยิยธิ จะมีความแจ่มใสสว่างสวัยมากขึ้นหลังจากนั่งขยัพาไปสู่นิพพานตอนนี้มีอาวมสูงสุดในพุทธศาสนาทุกตน้นตอนตอน้ตอนนี้ไปเวลาหมดแล้วนะขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรง,งจิตให้มันกำหนดรูลมให้ใจเขาอ,ออกสำหรับผู้มาใหม่ย้ำไ,ไ,ไ,ได้ให้ภา,า,า,าวนาวันะมะพาทะเวลาใจเข้าในวันมะเวลาใจออกใวนออกใวพา สำรับท่าน่ได้แล้วรวบรวมกําลังใจแตกกันห้าเด็กขาดให้เห็นพระรูปประชรงพระองค์สมเด็จพระบรมโลกกนาชัดเจนแจ่มใสหลังจากนั้นจะรู้อะไรก็ตามใจถามองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศสาสดาเองถ้าจะไปที่ไหนสงสัยอะไรไว้ก็ไปถามท่านได้ท่านตอบอยังไงเชื่อถือตามนั้นมันย่ตรงทุกอย่างตอนนี้ไปทุกคนเริ่มปฏิบัติได้ลำดับตอนนี้ไป ขอ,อท่าน,นหลายตั้งใจฟังคำอธิบายเพื่อเจริญพันธรมฐานสักรู่หนึ่งการเจริญพะกรรมฐานอันดับแรกค่อยทรงวระจิตนามทีหรือตัดสินใจเพเตั้งแต่เบื้องต้นในด้านของอริยสัจหรือว่าที่เอาให้ง่ายก็ตัดสินใจไปนในด้านของไตรลักษณาคม นี่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยงในเมื่อมันไม่เที่ยงถ้าจิตพระเข้าไปเกาะมันก็เป็นทุกข์แต่นในที่สุดมันก็เป็นอนัตตาการจเจริญพระกรรมาฐานจริงๆความมุ่งหมายพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องการให้บรรดาท่านพุทธบริษัทใช้ปัญญายอมรับทับ,บถือกฎของความเป็นจริง ไอการมีปัญญายอมรับทับถือกฎของความเป็นจริงเนี่ยเขาเราียกกันว่าวิปัสนาญาณแต่ว่าการรู้แจ้งเห็นจริงความเป็นจริงที่ปรากฏกับตาปรากฏกับกายปรากฏกับจิตของเรามีอยู่ <c oughs> แต่ว่าที่องค์สมเด็จพระบรมครูต้องแนะนำกับพราว่าคนที่เกิดมาในโลกเป็นคนมีตาสาม เป็นคนมีกายสามแล้วก็เป็นคนมีจิตสามเพราะว่าชอบเอาอารมณ์นี้เข้าไปฝืนความเป็นจริงอย่างคนก็ดีสัตว์คนดีวัตถุธาตุคนดีที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็เดินเข้าไปหาความเสื่อมคนเกิดมาจากความเป็นเด็กจากเด็กเล็กมันเข้าไปหาเด็กโตที่สนแสดงที่เป็นนิจังมันไม่เที่ยง ถ้ามันเที่ยงมันก็เล็กอยู่ตามนั้น <c oughs> จากเด็กโตเดินไปความเป็นหนุ่มเป็นสาวมันก็ปรากฏความไม่เที่ยงอีกจากคนเป็นหนุ่มเป็นสาวไปหาวัยกลางคนให้เดินลงแล้วจากวัยกลางคนไปถึงคนแก่จากแก่ไปถึงตายนี่เราจะเห็นว่าคนคนดีใส่คนดีมีสภาพเหมือนกัน มันไม่มีใครจะเที่ยงตัวเราเองเนี่ยมันก็ไม่เที่ยงมาตลอดเวลาถ้าเราเคยคิดหรือเปล่าว่าเราเที่ยงแล้วไม่เที่ยงที่ไม่คิดก็เพราะอายอวิชชาคือความโงข่ขาบาังใจเมื่อมีความโงข่ขาบังใจแล้วก็มีตัวหลงเขาบังใจอีกไอ้ร่างกายที่มันเกิดมาเพื่อตายไอ้ตัวหลงเข้ามาบังใจก็หมายความจิตมันเข้าไปยึดว่าร่างกายที่จะต้องทรงอยู่ตลอดไป เห็นชาวบ้านเขาแก่ไม่นึกว่าเราจะแก่เห็นชาวบ้านเขาป่วยไม่นึกว่าเราจะป่วยเห็นชาวบ้านเขาตายไม่คิดว่าเราจะตายให้มันเป็นความหลงแล้วก็เป็นความงโงค่ควบก,กันเพราะความงโง่เข้ามาบาังจิตมันจึงหลงแล้วก็กลับจิตสมัยยอมรับนับถือตามความเป็นจริงซะกยาวจิตก็ไม่ฝืนให้มีความเข้าใจว่าร่างกายเนี่ยมันเป็นทุกข์ คนเบียนิญญญญจังหาความเที่ยงไม่ได้แล้วก็ที่บอกว่าตัวที่สองเป็นทุกทุกข์กเป็นไม่แปลนรรรเรื่องเรียสัตว์อต่ตัวที่สองที่เขาเป็นทุกข์กทุกเพราะอะไรเพราะว่าสภาวะของร่างกายจริงๆมันไม่เที่ยงแต่เราไปดึงให้มันเที่ยงตามปกติเราเป็นเด็กเราอยากเราอยากหาความ,ปมเป็นหนุ่มสาวอันนี้ไม่อยาก มันเดินเข้าไปหาความเป็นหนุ่มเป็นสาวตามความพอใจของเราตอนนี้เราชอบใจนี่กว่ามันดีจะลืมนึกว่ามันจะเดินเข้าไปหาความเป็นคนแก่ความคนตายเนี่ยไม่นึกพอถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วร่างกายเปล่ตามเปล่งปลั่ง,งสวยสดมุกง,งามร่างกายมีกําลังคล่องแคล่วเราชอบแต่พอเริ่มความแก่เข้ามาเราไม่ชอบ ใจมันนึก,กว่าไปต้องการให้มันแก่อยากจะหาทุกสิ่งทุกอย่างมาแก้ความแก่ไม่มีใครเขาแก้ได้ที่ไหนแม้แต่พระพุทธเจ้าเองท่านก็แก้ไม่ได้พระพุทธเจ้าท่านก็แก่ในเมื่อเราเข้าไปยึดถือต้องการให้มันหนุ่มมันสาวมันมันทรงกายดีอยู่ไม่ต้องการให้มันสุดโทม แต่เมื่อสภาวะมันพุทธพุดสมจริงๆเราไม่ต้องการมันเกิดสิ่งที่เรา,มาไม่ต้องการเกิดขึ้นอารมณ์ใจมันก็เป็นทุกข์ที่ทุกข์ก็เพราะดึงมันเข้าไว้นั่นเองมันดึงไม่อยู่ก็เลยทุกข์นี่เป็นความโง่ถ้าเราปล่อยใจไปตามสมบายยอมรับนับถือก่อนขั้นธรรมดารู้ตัวไว้เสมอว่าเราเกิดมาเนี่ยเกิดเพื่อแก่เราเกิดมาเกิดเพื่อความป่วยไข้ไม่สมบาย อย่าไปนึกว่าคนอื่นเขาป่วยแต่เราไม่ป่วย <c oughs> และเราก็เกิดมาเพื่อพัดผ้าจะคของรักของชอบใจจําไม่ช่ว่าไอ้ของที่เรารักคนที่เรารักสัตว์ที่เรารักเนี่ยมันกับเราต้องจากกันแน่สักวันหนึ่งขนาดนึกไว้ทุกวันลนะ้วสิ่งนี้มันต้องจากกับเราแต่ร่างกายเป็นที่รักที่สุดที่เราต้องการทนุถนอมมันไม่ชามันก็พังแล่ร่างกายนี้มันเกิดมามันต้องป่วย เวลานี้มันไม่ป่วยสักวันหนึ่งข้างหน้ามันต้องป่วยพร้อมรับไว้แล้วก็ในที่สุดร่างกายนี้มันต้องตายถ้าจิตเราคิดว่าอยางนี้เสมอความสะดงหวาดวันมันก็ไม่มีในตัวที่เมาเข้าไปเกาะจิตมันก็ร่างกายมันก็ไม่มีจิตมันก็โปร่งถ้าเม่การเกาะร่างกายเราไม่มีการเกาะร่างกายเขาบอกคนอื่นมันก็ไม่มีจิตเขาไปเกาะวัตถุธาตุใดๆมันก็ไม่มี ตัวนี้ก็เลยเป็นจิตพระอรหันต์ไม่มีปันาญาณตัวปลายนะมีเท่านี้ดนั้นการเจริญพระกรรมฐา,านขึ้นต้นนะาต้องขึ้นปลายเลยไม่ใช่ไปจับไม่ใช่ไปจับต้นโตแตะโตแตะมรตท่านต้นไหนก็ไม่ทราบอันนี้เขาไม่ได้ใช้กันคือไตลรลักษณญาณเนนะี่ยมันต้องฝึกจิกตจนมานจะเริ่มต้นให้จำไว้ดินะ ได้การที่มีจิตของเราไม่ผ่องใสบางคนที่ได้ฌานสมาบัติได้มโนยิทธีแล้วอารมณ์มันผ่องใสไม่ได้เพราะวจิตมันมีตัววิชาเข้าไปบงังมีตัวโมห oh ะความหลงเข้าไปบงังคือไม่พยายามปล่อยอุปาทานไอ้ตัวยึดมัน่นถือมั่นในสิ่งที่มันไม่ทรงตัวเราคิดจะให้มันทรงตัวในเมื่อมันไม่ทรงอารมณ์จิตก็ไม่สบายมีความเป็นทุกข์มันไม่ยากอะไร คืว่าเราไม่ฝืนกฎธรรมดามันสักหมดเรื่องไอ้ที่มันทําอะไรกันไม่ได้เนี่ยมันตัดโน่นมันไม่ได้ตัดนี่มันไม่ได้จิตใจมันวุ่นวายเพราะจิตมันฝืนธรรมดาของที่มันไม่มีต้องการให้มันมีขึ้นหรือมันมีขึ้นแล้วต้องการให้มันหมดไปมันจะเป็นไปได้ที่ไหนนี่รวมความว่าการเจริญพระกรรมฐานในพระพุทธเจ้าต้องการอย่างเดียวคืออารมณ์จิตที่ไม่ดื้อ คือไม่ดื้อต่อความเป็นจริงและอต่อกฎธรรมดาเอาจิตเข้าไปยอมรับรับถือกฎธรรมดาเสียและจงอย่าไปหลงไอ้ของที่มันไม่ดีว่ามันดีร่างกายของเราเนี่ยดูที่มันดีตรงไหนบ้างมันมีทั้งขี้ทั้งเยี่ยวทั้งอุจาระทั้งปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองยามปกติก็ต้องเลี้ยงมันหาที่สุดไม่ได้ หาของกินมันกินเช้ามันก็จะกินกลางวันกินวันมันจะกินเย็นกินเท่าไรมันก็ไม่อิ่มมันดีนะคือเราต้องระคับระครองมันหาของกินหายารักษาโรคป้องกันไม่มันมีโรคแล้วเราห้ามมันได้ไหมแล้วก็ห้ามมันไม่ได้ระคับระคองเท่าไหร่ต่ตามทีห้ามความแก่ได้หรือเปล่าล่ะมันก็ห้ามไม่ได้แล้วไม่ห้ามความแก่ไม่ได้ห้ามความตายได้ไหมมันก็ไม่ได้ ในเมื wollen, no uf, hey, ่อมันไม่ได้ทาร่างกายเป็นอย่างนี้มันดีสําหรับเราเือก็แสดงร่างกายมันเลวสําหรับเราเราคือจิตจะไม่ดีคําว่าเราเนี่ยทางภาษาทางศีอเขาเรียกจิตแต่ผู้ที่ได้ญาณพิเศษได้ทิพยคุยายขึ้นไป่ันเรียกว่าอทิสมานกายคือกายที่ไม่สามารถเห็นได้ตาเปล่าเราจริงๆนั่นคืออทิสมานกาย มันเองกายเป็นนามธรรมนี้เข้ามาสิงอยู่ในกายเนื้อกายเนื้อมันเป็นเรือนร่างที่อาศัยชั่วคราวกายเนื้อรีพังมาไลยกายที่เราไม่เห็นตัวโว้ยโสบสู่ชาที่เราดีไม่พอนี่การเวียนไหยตายเกิดชาตินี้เป็นคนชาติต่อไปเป็นสัตติฉานเรวกว่านั้นแปสุรกายเร็วอีกเป็นเป็ดเรวกว่านั้นไปเป็นสัตว์รกไอ้ลงข้างล่างเนี่ยมันมากกว่าขึ้นข้างบน การจะไปเกิดเป็นมนุษย์มันแสนยากโดยมากก็ไปพุ่นเป,นปนลี่ยนด้านด้านสัตว์ในฉันเพื่อบายภูมิและเปิดอสุรกายสัตว์นรกยิ่งการจะไปเป็นเทวดาและผมยิ่งยากกว่าความเป็นมนุษย์ที่เราต้องการอะไรอีก <c oughs> เราต้องการไม่ความเป็นมนุษย์แค่นี้มันก็ยากเพรานักบากทุกเห็นพ่อแค่นี้แล้วถ้าเราต้องการเกิดเป็นมนุษย์อีกแต่มันไม่ได้เป็นหรอก ถ้าใจต้องการเป็นมนุษย์แต่มันไม่ได้เป็นแน่เ้าใจประสามใจจะเป็นมนุษย์ได้ก็ต้องมีเทวธรรมหรือว่าพรหมธรรมหรือว่าอารมณ์พระนิพพานถ้ามีอารมณ์พระนิพพานแน่นหน่อยคือทรงจิตเป็นระโสดาบันได้อันนี้เป็นมนุษย์แน่นอนคือมนุษย์กับเทวดาแน่โสดาบันมีอะไรไม่ย่ำยากสกายทิฐิท่านมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราจะต้องตาย ในเมื่อรู้ตัวจะาตายก็มีความไม่ประมาทในชีวิตไม่ต้องการอนบายภูมิคือจิตเคารพแต่พร,ระพุทธเจ้าจริงในพระธรรมจริงในพระอริยสงฆ์จริงที่เรียกว่าวิจิกิจฉาตัดวิจิกิจฉาคือเคารพแต่พระพุทธเจ้าในประธรรมประสง์จริงต่อมาศีระพตะปรามาตไม่ไม่ดูถูกดูหมิ่นศีลคือไม่เหยียดหยามศีลหมายความประสงศีลให้บริสุทธิ์ตามเพศ สิ้นทุกสี่ขาบทถ้าเป็นพระเป็นเนนเป็นครวญครวญสรงสินห้าบริสุทธิ์เนนสินสองร้อยี่สิเนนสิ้นสิบแล้วก็ต้องมีอภิสมาจารย์คือเซคิวติเจ็ดสิบห้าสำหรับพระมีสินสองรอยี่สิบเจ็ดสี่สำคัญสองรอยี่สิบแล้วก็ต้องมีพภิสมาจาจรย์ด้วยถ้าจิตเราไม่ประมาทในความจะตายคิดรู้อยู่ว่าจะตาย มีความมั่นคงในคุณพระรัตนตรัยมีศีลบริสุทธิ์แล้วโดนจิตยึดเหนี่ยวพระนิพพานเป็นอารมณ์เห็นว่ามนุษยสสโลกมันเป็นทุกข์เทวโลกและภพโลกไม่มีความหมายเราต้องการพระนิพพานเท่านี้เท่านี้แหละถ้าอย่างเลวที่สุดเราเป็นวสดาบัญก็เกิดเป็นมนุษย์อีกไม่กี่ชาติก็เป็นพระนิพพานนี่ต่อตีนี้ไปขาบรรดาท่านที่ยังไม่ได้ ต่อประเดี๋ยวก็จะหยุดการภาวนาตอนนี้อาจารย์แนะนําให้ตั้งใจภาวนาวันมะพาทะเวลาให้ใจเข้านึกวนันมะเวลาให้ใจออกนะึกว่าพาทะอันนี้เราฝึกเพื่อทิพย์อยู่คุยานในเพื่อมโนยุทธิแต่ว่าเวลาให้ใจเข้าใจออกก็ดีภาวนาก็ดีจงอย,า,อยากรู้อยากเห็นอะไรทั้งหมด ทำใจอยู่สบายๆให้ใจเบาๆให้ใจปล่อยไปตามเรื่องไม่ต้องทำสมาธิสูงแค่สบายๆให้ใจเข้าก็รู้อยู่ให้ใจออกก็รู้อยู่ให้ใจเข้านกวนา่านะมาให้ใจออกเพระพทะอันนี้ถ้าเวลาที่มีพระเพงเข้าไปแนะนำวันนี้มีแต่พระอย่างเดียวมีพระกาเนิด <c oughs> มีแต่พระกำเนิดเพราะว่าเขาคงไม่เข้าไปสอนมีพระเข้าไปแนะนําท่าน <c oughs> ในเวลาพระเข้าไปนั่ง,ง้าหนาทุกกองให้หยุดภาวนาเสียแล้วไม่สนใจกระลวนใจเขาออกฟังคําแนะน,นําผู้แนะนําแล้วก็ตัดสินใจไปตามนั้นคําว่าทิฏฐิคุยานก็คือมีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์อันนี้ต้องฉลาดต้องอย่างโง่นะถ้างโง่เรามันไม่ได้หรอกไอ้ที่ได้ช้ชาๆนี่ยวาศัยความโง่เป็นสำคัญ ทิฏยจุคุยามนี่มันแปลว่ามีกําลังความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ไม่ใช่ลูกตาเป็นทิพย์ถ้าสมาธิของท่านเร็วมันรู้สึกถูกต้องเมื่อเขาถามว่าเห็นอะไรไหมจะมีความรู้สึกยังไงตอบทันทีถ้าสมาธิดีขึ้นความรู้สึกที่ยังไม่เห็นตัวมันปรากฏภาพเห็นจากใจถ้าสมาธิดีวิปัสสนาญาณดีตัดได้ตามที่พูดเมื่อกี้นี้มันจะแจ่มใสทุกอย่างมันจะเห็นภาพอยนงยิงให อันนี้ต้องจาให้ดีเพราะโดยมากพวกพระเนนมาดูจะได้ช้าๆสน,น่อยสุขพระวัาก็ไม่ได้พระว่ายเขาเรวดเร็วกว่าตอนนี้ไปคุณบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นหลายตั้งกายให้ตปรงรำมงจิตให้มันกันหนบรู้ลมหายใจเขาออกสาหรับท่านผู้ใหม่ให้ใจเข้านิวรณะมะให้ใจออกนำพระธาตุสำหรับท่านที่ได้แล้วก็รวบรวมก,กาลังใจลงขันห้าตัดให้ขาด ให้จิตไม่เกาะเห็นพระรูปไปโฉมพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายขอใสต่อฉันไปท่านจะไปพบไหนก็ไปเรื่องของท่านอาเรื่องปฏิบัติได้